คะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก กลับมาพบกันอย่างเช่นเคยกับห้องมังกรทองมหาโชคลาภนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้ ผมก็ ได้ทำการ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ออกแบบนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
น้ำมัน ท้าวเวสสุวรรณราชาแห่งโชคลาภห้ามมังกรทองมหาโชคลาภนะครับ
อิติปิโสภควา
หรือ เรียกโดยย่อว่า
ยม ราชาโน
น้ำมันราชาโชคนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุคโตนะโมพุทธายะ
คืออย่างนี้นะครับเรียนท่านผู้ชมที่เคารพรัก
ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา
ก็เกิดจากที่ว่า
ยัคขพันตาพัทภูริโต
พญาแมลงภู่คำโพรงนั้น ได้
เวสสะพุสะพุทธะ
มาบอกกับผมไว้
อรหังพุทโธ
นะครับ
ท้าวเวสสุวรรณโน
ตาม คลิปที่แล้วนั่นเองนะครับ
นะโมพุทธายะ
ซึ่งผมก็ จะ ทำตามนั้นนะครับ แต่ก็ เกิดนิมิตอีกนะครับว่า ท่านท้าวเวสสุวรรณนั้นนะครับมาดลจิตดลใจว่า ให้ทำแบบนี้ก็พอนะครับให้คนใช้นั้นไปบริกรรมแค่เพียงพระคาถาท่านก็พอแล้วนะครับก็คือ พระคาถาท่านท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับเก้าจบก็พอแล้วนะครับจะเอาน้ำมันนี้ไปหยดหรือจะเอาไป ใช้แต่งทรงผมนะครับทา บริเวณ มือก็ได้นะครับ หรือว่าจะ เอาไปหยดนะครับเก้าหยดอาบน้ำนะ ลงในอ่างอาบน้ำถังหรือว่าโอ่งภาชนะ ต่างๆที่เราไว้รองน้ำได้เพื่อทำการ นะครับอาบชำระร่างกายนะเพื่อความเป็นสิริมงคลดึงดูดโชคลาภ อำนาจวาสนาบารมีเงินทองนะครับ ท่านก็ มีเมตตามาบอกตามนี้ในนิมิตนะครับ ก็ดีไซน์ออกมาเป็นลักษณะนี้ผมก็เลย ถวายดอกกุหลาบ นะครับจำนวนเก้าดอกนะครับดิจิทัลนะครับ แด่ท่านท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ส่วนท่านใดนั้นปรารถนาที่จะจารึกชื่อบริเวณนะฮะบริเวณที่แมลงภู่บินนี่แหละครับก็ได้นะครับเพื่อจะ ทำการ อาบพลังนะท่านท้าวเวสสุวรรณที่ผมกำลังบริกรรมพระคาถาท่านท้าวเวสสุวรรณอยู่นั้นทำการอาบบนชื่อนามสกุลท่านนะครับเพื่อให้ท่านนั้น เหมือน นะฮะมี การสวดนะฮะ ต่อท่านเนี่ยเป็นประจำเลยนะฮะก็จะทำให้ท่านนั้น ได้รับโชคลาภเร็วขึ้นนะครับ ก็เพียงเก้าบาท เท่านั้นเองถ้าเกิดจะร่วมสร้างคลิปนี้นะครับหรือต้องการจารึกชื่อก็เก้าสิบเก้าบาทนะฮะ ก็ สามารถที่จะดูนะฮะตาม description หรือว่าตามรายละเอียดที่ปรากฏนี้ไว้ได้เลยนะครับหรือจะสั่งซื้อนะฮะน้ำมันท่านท้าวเวสสุวรรณราชาแห่งโชคลาภ ห้ามกรธรรมโชคลาภนั้นนะครับก็เพียงขวดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ นำไปหยดนำไปทานำไปใช้เกิดสิริมงคลเกิดอำนาจวาสนาบารมีเงินทอง นะครับ ถามหาท่านอย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็ท่านก็ จะสมปรารถนาเร็วขึ้นนะครับ อับไล่สิ่งประมงคลนะฮะ พูดผีปีศาจ นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรักเราก็ไปชมคลิปแล้วก็ นะครับถือโอกาสบอกลากันตรงนี้เลยนะครับ ส่วน
สวดเป็นแล้วนะครับเราก็จะสวดไปพร้อมๆกันเลยนะครับถ้าหากท่านใดนั้นยังสวดยังไม่ได้นะครับก็ เปิดซ้ำไปซ้ำมานะครับดูคลิปนี้บ่อยๆนะครับท่านก็จะสวดได้นะครับหรือจะไปดูบทที่ผมนั้นได้ทำการโพสต์เกี่ยวกับพระคาถาท้าวเวสสุวรรณไว้แล้วก็ฝึก ท่องฝึกบริกรรมไปพร้อมๆกันกับคลิปนะครับสักวันหนึ่งท่านก็จะสวดได้ดีแล้วครับแล้วก็โชคลาภนั้นจะต้องบังเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอนนะครับส่วนวันนี้ข้ามังกรทองโชคลาภพบกับคำว่าสวัสดีครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาภัตภูริโต เวสพุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ